Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ เชิญรับชม NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทย ซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ลุ้นรับรางวัลป้องกันการแพร่ระบาด ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันระยะห่างทางสังคมของไต้หวัน เพื่อรับบัตรกำนัลมูลค่า ห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน ระบาดหนัก งดการเดินทางเข้าประเทศของชาวต่างชาติที่ไม่ได้ถือใบอนุญาต เอ อาร์ ซี กฎจราจรเมืองเถาหยวน ผลักดันแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ในรูปแบบ สี่ ภาษา โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแรงงานต่างชาติและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ แลกตั๋วเที่ยวเดินรถในไต้หวันฟรี หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน ลุ้นรับรางวัลป้องกันการแพร่ระบาด ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันระยะห่างทางสังคมของไต้หวัน เพื่อรับบัตรกำนัลมูลค่า ห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน เพื่อกระตุ้นให้มีผู้ใช้แอปพลิเคชันระยะห่างทางสังคมประเทศไต้หวันเพิ่มมากยิ่งขึ้น กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการโพสต์บน เฟซบุ๊ก แฟนเพจอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับกิจกรรมจับฉลากลุ้นโชค ผู้ร่วมกิจกรรมจะมีโอกาสลุ้นรับบัตรกำนัลมูลค่า ห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน นอกจากนี้หากผู้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ และยินดีที่จะอัปโหลดข้อมูลไทม์ไลน์ที่ไม่ระบุตัวตนจะได้รับรางวัล ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันต่อคน ระบาดหนัก งดการเดินทางเข้าประเทศของชาวต่างชาติที่ไม่ได้ถือใบอนุญาต เอ อาร์ ซี เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้น ศูนย์บัญชาการการแพร่ระบาดประกาศว่า รักษาความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาด และสร้างความมั่นใจให้กับสุขภาพของประชาชน จึงได้ออกมาตรการควบคุมชายแดนอย่างเข้มงวด จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม และมาตรการดังกล่าวจะดำเนินการจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน จะมีการปรับเปลี่ยนเวลาตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอีกครั้ง รวมถึงมาตรการสำหรับผู้ดูแลแรงงานต่างชาติและแรงงานชาวต่างชาติ โดยได้มีการระงับการเดินทางเข้าประเทศ และมาตรการงดให้ผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องในไต้หวันแล้ว หากมีความจำเป็นหรือเหตุการณ์ด้านมนุษยธรรมจะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษต่อไป กฎจราจรเมืองเถาหยวนผลักดันแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ในรูปแบบสี่ภาษา เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นของอุบัติเหตุการจราจรทางรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สำนักงานตำรวจเมืองเถาหยวนวางแผนโครงการบังคับใช้กฎหมาย e-bike นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวแผ่นประชาสัมพันธ์ในรูปแบบสี่ภาษา ได้แก่ ภาษาอินโดนีเซีย ภาษาไทย ภาษาเวียดนาม และภาษาฟิลิปปินส์ สำหรับแรงงานต่างชาติอีกด้วย ซึ่งการส่งเสริมข้อมูลในภาษาต่างๆนั้น จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้สัญจรไปมาได้อีกด้วย โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแรงงานต่างชาติและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ แลกตั๋วเที่ยวเดินรถในไต้หวันฟรี หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน เพื่อส่งเสริมทัศนียภาพชายฝั่งทะเล และจุดชมวิวทางตะวันตกของไต้หวัน รถโดยสารไต้หวันห่าวฉิง Tourist Shuttle Bus ได้เปิดตัวข้อเสนอพิเศษสำหรับแรงงานต่างชาติและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ เพียงแสดงเอกสารยืนยันการทำงานในไต้หวัน หรือการตั้งถิ่นฐานในไต้หวัน คุณก็จะสามารถแลกตั๋วเดินทางพิเศษ ฟรีมูลค่า หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน ได้ที่อาคารโดยสารไถหนานซีหยิง ยินดีต้อนรับแรงงานต่างชาติและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ได้สัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวและเยี่ยมชมทิวทัศน์ที่สวยงามของไต้หวัน ด้วยบริการเดินรถโดยสารฟรีตามเงื่อนไขที่กำหนด